สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านยักษ์กะโจนซอยสัมมากรนะครับผม
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวน้องเฟิร์สจะไปทำอะไรครับผม
เรากำลังจะไป อ่าอบรมนะครับผม กับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ไปด้วยกัน
อ่ามีใครบ้างเอ่ย
อันนี้ครับผมมีเชฟเปิ้ลนะครับผม เชฟสีลมครับเข้าห้องน้ำอยู่ แล้วก็มีต้านะครับผมมีใหม่ครับแล้วก็มีเมย์นะครับผม แล้วก็มีเป็นเจนะครับ แล้วก็ผมครับผมเฟิร์สครับผมแล้วก็ไปกับพี่คนขับรถครับ
จะไปอบรมเรื่องอะไรคะ
ไปอบรมในเรื่องฝ่าวิกฤตด้วยศาสตร์พระราชาครับผม
ที่ไหนคะ
ที่ชุมพรคาบาน่าครับ
อ๋อ เตรียมพร้อมยังไงบ้างแต่ละท่าน ไหนพาไปพูดดูสิคะ อ่า
เชฟเปิ้ลครับผมเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นมาแล้วก็ออกรถมาเลยค่ะ ไม่พร้อมอะไรมากมาย ก็ว่ากันที่ชุมพรนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ต่อไปแล้วครับผม เมย์นะฮะ
มันต้องเตรียมอะไรวะ มันต้องพูดมา
เตรียมตัว
Lady first
อ่าตอนนี้กำลังจะไปชุมพรแล้วเตรียมตัวยังไงบ้างครับผม
เตรียมหลับ
บ้างครับ
โอเค อย่างนั้นพร้อมแล้วไปเดินทางกันเลยค่ะ
อ่า
โอเค